เฮ้ยแปลกว่ะ มีผีหรือเปล่าวะเนี่ยดูน่ากลัวว่ะ เฮ้ย มีคน
สวัสดีครับ เชิญเข้ามาเลยครับทุกๆคน ไม่ต้องกลัว
เออ ลุงเป็นใครน่ะ พวกเราหลงทาง จะมาหาที่นอนพักสักคืน เราไม่ใช่ขโมยนะ ลุงจะเรียกตำรวจไหม
โอ้ยไม่หรอกครับ ผมยินดีต้อนรับทุกๆคนเลย ที่นี่ไม่ค่อยมีใครแวะมาหรอก
ลุงอยู่ที่นี่คนเดียวเหรอ
ใช่ ตอนเนี้ยลุงอยู่คนเดียว เมื่อก่อนเนี่ยนะ ที่เนี่ยมีคนอยู่เยอะมาก แต่ตอนนี้พวกเขาทิ้งลุงไปหมดแล้วล่ะ ลุงเหงา เดี๋ยวลุงจะหาอะไรมาให้กิน รอเดี๋ยวหนึ่งนะ
โอ้ยเฉียบเลย พวกผมหิวอยู่พอดี
เฮ้ยไอ้ยักษ์กูว่าเสียงลุงมันแปลกๆว่ะ
เหล้ายาปลาปิ้งถูกนำมาเสิร์ฟเพียบ หลายชั่วโมงผ่านไป